นี่คือการกลั่นนะครับ เรานำน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่านนะครับ ซึ่งน้ำส้มชนิดนั้นก็จะมีน้ำมันทาอยู่นะครับ ถ้าใช้ อัตราเข้มข้นก็อาจจะเป็นอันตรายต่อใบพืชได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้ากระบวนการกลั่นนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เตากลั่นแบบลูกทุ่งนะครับ ก็ จะได้น้ำส้มใสๆนะครับ แล้วก็ น้ำมันทาก็จะออกไปนะครับ เราก็จะได้น้ำส้มใสๆนะครับ นะครับ ที่หยดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ใสๆนะครับ อันนี้เราไปฉีดพ่น ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ได้น้ำส้มควันไม้ที่มีฤทธิ์เข้มข้นขึ้นนะครับ ก็เอา น้ำมันทาออกไปนะครับ ก็เลยได้น้ำส้มควันไม้ที่ใสๆนะครับ ก็คุณภาพก็เข้มข้นขึ้นนะครับ เหมาะที่จะใช้ในด้านการเกษตรนะครับ ก็ทดลองดูได้นะครับ จาก สวนลุงหน่วยคลอง7จังหวัดปทุมธานี